ค่ะ
แต่วันนี้มีปัญหาคุณชาดา
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันต้องมีการโหลดเอกสารสแกนนู่นรูปเลิบไงมันแล้วมันทำพร้อมกันทั่วประเทศนี่ขนาดคนมาไม่เยอะนะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเกิด
บางที่เนี่ยคนมาคนเดียวด้วยซ้ำ
ล่าช้า เกิดปัญหาความล่าช้าระบบระบบที่กรมการปกครองชี้แจงออกมาแล้วว่าเนื่องจากโปรแกรมสำหรับเลือกวุฒิสมาชิกเนี่ยเกิดความล่าช้าเนี่ยไม่ใช่ล่มนะแค่ล่าช้า ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าจำนวนเอกสารที่ผู้สมัครนำมาเนี่ยมันเป็นจำนวนมากและในช่วงเวลาเปิดรับสมัครเนี่ยก็มีไฟล์รูปขนาดใหญ่ที่ต้องจัดเก็บประกอบกับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมีการเปิดบริการสมัครพร้อมกันทั่วประเทศจึงทำให้การอัปโหลดข้อมูลขนาดใหญ่พร้อมกันจึงเกิดความล่าช้าไม่ใช่ล่ม
ล่าช้านะ ไม่ใช่ล่มนะแต่คนหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
คุณผู้ชมไปสมัครใช้เวลาในการโหลด ใช้เวลาในการส่งเอกสาร ใช้เวลาในการสแกน
ชั่วโมงกว่า
หนึ่งคนเกินหนึ่งชั่วโมงอะ
เกินหนึ่งชั่วโมงฮะ
ดังนั้นถ้าห้าคนเนี่ยดิสมมติดิฉันมาเป็นคนที่ห้า
ครับครึ่งวันฮะ
ของวันนี้เสียเวลาไปครึ่งวันเลยนะ
<laughs> ฮะ
กับการที่จะลงสมัครสวเนี่ยพอเป็นแบบนี้แน่นอนกกต.ก็ย้ำไปทางกระทรวงมหาดไทยนะคะ บอกว่าขอให้มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงกันไปซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการปรับปรุงกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าถามว่าบรรยากาศทั่วประเทศเป็นยังไงบ้าง ก็อย่างที่บอกไปตอนต้น กร่อยจริงๆ กร่อยเพราะว่าบางพื้นที่มีคนไปสมัครไม่ถึงห้าคนเลย
อืม
ในบางเขตในบางอำเภอ ทั้งทั้งที่ตอนที่ไปรับใบสมัครเนี่ยก็มีเป็นหลักร้อยนะ
อืม
แต่พอถึงวันแรกจริงๆแล้วแหมควรจะเอาฤกษ์เอาชัยหรือเปล่า วันดีวันแรก ปรากฏไม่เกินห้าคนเลยอะ
ชัดเจนฮะเขารอฤกษ์ยามแล้วก็ขนาดวันนี้คนไม่เยอะนะถ้าไปชิงเบอร์กันเนี่ยน่าจะล่มเพราะว่ามันเป็นการรับสมัครแบบเยอะอะเยอะทั่วประเทศอะแต่ว่ายังมาไม่เยอะ แต่ที่ฮือฮา
ค่ะ
ที่แม่ริมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ทำไมฮือฮาคุณชฎา
อืม ค่ะ ก็มีคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
อดีตนายกรัฐมนตรี
อืม
ไปลงสมัคร
ใช่ค่ะ ก็แทบจะเป็นคนเดียวเลยมั้งคะที่เห็นเป็นหน้าแบบ การเมืองแท้ๆ แล้วก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแบบนี้นะคะ
ครับ อืม
ส่วนที่อื่นๆเนี่ยจากนักข่าวที่ลงพื้นที่ไปสังเกตดู เชื่อไหมคะ ส่วนใหญ่ก็คือข้าราชการที่เกษียณแล้ว
ครับ
ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจ
ฮะ ปกครอง
ข้าราชการครู ฝ่ายปกครอง
ปกครอง ฮะ
ทหาร ก็ไปสมัครกันเยอะแยะเลยการรับสมัครยังมีไปจนถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ อย่างที่บอก และเดี๋ยววันหยุดราชการวันวิสาขบูชาเขาก็ไม่หยุดนะคะ
ครับ
ก็ไปกันได้เหมือนกัน ส่วนการกำหนดเลือกสวระดับอำเภอกำหนดไว้ เก้า มิถุนายนค่ะ เลือกระดับจังหวัด สิบหก มิถุนายน เลือกระดับประเทศ ยี่สิบหก มิถุนายน และน่าจะประกาศผลได้ประมาณภายในเดือนกรกฎาคม ซึ่งทางคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็ย้ำแล้วว่า
ย้ำทุกวัน
มั่นใจว่าประกาศได้แน่นอน
ย้ำทุกวัน เพราะพอคนไม่มั่นใจตรงนี้แหละทำให้คนหลายคนเปลี่ยนใจแต่พอมาปรับเรื่องการแนะนำตัวเนาะแสดงตัวเองให้ประชาชนได้ดูได้ทางโซเชียลมีเดียหรือช่องทางต่างๆแต่แค่แนะนำนะ
ค่ะ
ก็หลายคนก็เปลี่ยนใจไปลงสมัครนะ
คือแค่แนะนำเฉยๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าในเมื่อประกาศออกมาบอกว่าการแนะนำมันไม่ใช่แค่ห้าบรรทัดอย่างตอนแรกแล้ว
อืม ใช่
แต่มันเป็นการแนะนำแบบเอกสาร เอ สี่ สองแผ่น
และไม่ให้ประชาชนเห็นด้วย
บางทีมัน บางทีมันก็พอจะเข้าใจได้แล้วนะ
ระเบียบเดิมอ่ะ
เออ
ระเบียบเดิมไม่ให้ประชาชนเห็นด้วย
อ่า แต่ระเบียบใหม่นี่คือผ่านทางโซเชียลมีเดียของเรา
เห็นแล้วจะได้ช่วยกันตรวจสอบ ใช่
สมมติคุณมี Twitter คุณก็อ่ะลงได้ Facebook ก็ลงได้
อืม
Instagram ก็ลงได้ ดังนั้นพอเป็นแบบนี้ก็เริ่มคลายความกังวลกันมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบดูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่เปิดให้รับใบสมัครนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าทั่วประเทศ
อืม
ก็ยังมารับใบสมัครกันเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น
ทั้งที่ประเมินว่าน่าจะหลักแสน
ยังไม่ถึงครึ่งแสนเลย
ทั้งที่ประเมินว่าน่าจะหลักแสน
ค่ะ
อืม
อ่า ทีนี้ต้องรอลุ้นกันแล้วค่ะ
ครับ
ว่าพอถึงวันสุดท้าย ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่มีการรับสมัครกันนี้ สุดท้ายจะเป็นหลักแสนหรือเปล่า เพราะถ้าน้อยมันก็เป็นข้อกังวลเหมือนกันว่าถ้าน้อยเกินไปเนี่ย
ล็อกโหวต
จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่
ล็อกโหวตก็มีข้อครหาจ้างคนละหมื่นสองหมื่นนะไปไม่ต้องเลือกตัวเอง
ใช่ไหม อืม ค่ะ
เลือกคนที่เขาจ้างไปลงก็เป็นข้อครหานะครับเป็นข้อครหา
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามี
ถ้าน้อยเนี่ยข้อครหาเป็นจริง
มีคุณสมบัติสามารถสมัครได้ เขาก็เลยเชิญชวนกันไงคะ ให้มาสมัครเถอะนะคะ
อืม
อย่างน้อยก็คือใช้สิทธิ์ของตัวเองในการสมัครแล้วเนี่ย ไปเลือกผู้สมัครที่เราต้องการก็ได้
แต่ตอนนี้ก็มีปัญหานะอย่างผมเนี่ย
อืม อืม
ไม่ไม่ประสงค์จะเลือกตัวเองอะ แล้วมัวแต่เลือกคนอื่นอะอาจจะถูกข้อหาฮั้วหรือว่ารับจ้างไปอีกนะแต่ตอนนี้หลายคนเนี่ยยอมเสีย
อ่า
สองพันห้าร้อย บาทเพื่อจะไปเลือกคนที่อยากให้เป็นนะแต่ตอนนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะประเด็นเนี้ย
ค่ะ ถกเถียงกันว่าสุดท้ายถ้าเราไม่เลือกตัวเราเองเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเราฮั้วหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเราลงสมัครเพราะอะไร
อ่ะ จะผิด <laughs> ใช่
เรายอมเสีย สองพันห้าร้อย เพราะอะไร
เพื่อไปเลือกคนที่เราอยากให้เป็น
เราอยากเลือกเราอยากเป็นเหมือนคนไทยคนหนึ่งประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์จะเลือกสว
อืม ใช่ ครับ
โอ้โห
อืม
กฎหมายนี้เดี๋ยวคงมีการแก้ไขกันนะ
ครับที่เดียวที่นี่ประเทศไทยฮะ
<laughs> ค่ะ